เป็นยังไงบ้างคะผ่านรับปริญญามาแล้ว โอ้ยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ถ้าถามว่าเป็นยังไงเหรอครับ วันนั้นก็คือสภาพแบบเหลือแต่ร่างครับ
มันยังไงคะมันเหนื่อย
เหลือแต่ร่างครับวันนั้นก็ เราต้องตื่นเช้าตอนตี 3เพื่อมาแต่งหน้าก่อนครับวันนั้น แล้วเราก็ ถึงที่ไบเทคประมาณ5 ตี 5:30แล้วก็ยาวมายันถึง2 ถึง 3 ทุ่มยันจบงานเลยครับผม วันนั้นก็คือแบบจะเห็นว่าตาผมจะลอยๆนิดนึง
แต่ว่าแบบก็มีเซอร์ไพรส์แบบเยอะมาก
ใช่ครับก็
ทั้งนครพี่มิวอะไรแบบ
ใช่ครับอย่างนครนี่ก็ เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับเพราะเราก็ไม่คิดว่านครจะมาแสดงความยินดีในวันรับปริญญาของเราด้วยและคือไม่ได้มาแค่นครก็จะมีพี่บอลกับพี่เหน่งมาด้วยวันนั้นก็ สนุกมากครับ
เป็นไงคะโดนนักคอมด่าไปแล้ว
ทำไมถึงชอบน้องก้อมอ่ะ
โอ้ก็ ดีใจครับแต่ แอบแบบ เสียดายนิดนึงเพราะว่าปกตินครเขาจะเป็นคนที่ด่าแบบสะใจมากแต่วันนั้นเหมือนกับด้วยความที่แบบอยู่ที่สาธารณะด้วย
อ๋อ
ทางนคร
อันนั้นยังไม่ใส่ใจ
ทางนครก็เลยแบบอาจจะ ลดเสียงลงมาหน่อย
อ๋อ
มันเลยแบบ
อยากได้
อยากได้อีกนิด
อยากได้สะใจ
อยากได้สะใจกว่า
อีกนิดนึงอีก
กว่านี้อยากได้
นี้
นิดนึง
hardcore กว่านี้เหรอ
คืออยากให้เขาด่าหนักกว่านี้อีกเหรอ
ไม่ใช่ ใช่เพราะว่าปกติที่เราติดตามก็คือแบบนครเขาจะด่าสะใจแบบโหชอบมากครับ
สบายใจเลยใช่ไหมโด
สบายใจครับวันนั้น
แล้วเซอร์ไพรส์จากพี่มิวแห่เป็นแบบโอ้
อ่า ใช่ครับ
ขบวนมาเลยค่ะ
เป็นเหมือนกับหาเสียงมาเลย ก็คือ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ใช่ครับ
พี่มิวเล่นใหญ่มาก
เล่นใหญ่มากครับเดินถือตุ๊กตามาด้วย ก็เป็น
ตกใจไหมที่เขามาแบบมาเป็นขบวนขนาดนั้น
อะไรครับ โหไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้นด้วยตอนแรกคิดว่าจะมาแบบเงียบๆแบบมาเซอร์ไพรส์ทีหลังเวทีอะไรอย่างนี้แต่นี่คือแบบ มีปงมีป้ายมีตุ๊กตามีของขวัญอะไรมาให้พร้อม
แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีหลุดโป๊ะก่อน
เขาไม่มีเลยครับ
คือเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะซื้อตุ๊กตา
ใช่ครับคือตอนแรกผมซื้อให้ตอนนั้นในงานแสดงความยินดีอะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วคือมันก็ผ่านมาประมาณ ห้าเดือนได้ก็ค่อนข้างนานแล้วก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะไปหาซื้อมาแล้ว
คือมันเหมือนกันเป็น
ใช่ครับมันเป็นกระต่ายคู่นะ
อ๋อ คือตัวหนึ่งอยู่ที่
พี่มิวครับอีกตัวหนึ่งก็อยู่กับผมตอนนี้
อ๋อ มาถามถึงของขวัญที่แฟนคลับให้มีคนแบบประเมินมูลค่าว่าเออเป็นล้านนะคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าเป็นร้านน่าจะเป็นเพราะช่อดอกไม้ครับเพราะว่าช่อดอกไม้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ช่อดอกไม้สดครับก็จะเป็นช่อดอกไม้ที่แบบมี
เงินซ่อนเอาไว้
สีแดงบ้างสีฟ้าบ้างสีเทาสีเทาก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่สีเทาจะเป็นแบบของคอ แบบนั้นครับ
ชอบสีอะไรที่สุดครับ
สีเทา
ถ้าตอบจริงๆก็สีเทาแหละครับ
พอรวมๆแล้วได้นับไหมว่ามันอะไรเท่าไหร่
ถ้าดูคร่าวๆน่าจะ
แตะล้าน
ถึงถึงครับ
ถึงล้านนะ
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็คือยังแกะไม่หมดครับ
มีคนช่วยแกะยัง
มีคุณแม่คุณมีแล้วก็มีป้าครับช่วยกันแกะ
รับจ้างไหมคะ จ้างถาม
ช่วยกันแกะแล้ว
เออ เออเรารู้สึกยังไงที่แบบโอ้โหเขาทุ่มเทให้เราขนาด
โอ้ดีใจมากครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราเมื่อปีที่แล้วอ่ะเรายังไม่ได้คิดเลยว่า วันรับปริญญาเราจะต้องมีแบบอะไรขนาดนี้แต่ว่าพอมาปีนี้พี่แฟนคลับเขาแบบจัดใหญ่ให้เราเลยเราก็ดีใจครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดด้วยครับ
อ่า
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับทั้งชาวไทยแล้วก็ inter fan ทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วคอยทุ่มเทคอยจัดเซอร์ไพรส์อะไรให้ต่างๆนานายังไงก็ดีใจมากๆครับที่ มีพี่ๆเป็นแฟนคลับนะครับ
ที่ต้องถามเลยที่ต้อง
อย่างวันนั้นก็คือแบบเราก็ จัดการเรื่องฮอ
ใช่ครับทางทีมงานของทางผมเป็นคนจัดการเรื่องหอครับผม
4,000 คนเลย
ใช่ครับเป็นทั้งหมด4รอบครับรอบละประมาณ900ถึง1,000 คนครับ
หรือว่าแฟนๆก็เคยอีก
ใช่ครับน่าจะเต็มอิ่มนะครับ
<laughs> ได้มีเช็ค feedback
เพราะว่าวันนั้นเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยเรามีเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆแฟนคลับขึ้นมาถ่ายรูปกันแบบถ่ายรูปหมู่ครับ เซอร์ไพรส์แค่รอบแรกนั่นแหละครับ หลังหลังๆก็แบบปากต่อปากไปแล้วก็อาจจะ
มันก็ต้องอย่างนั้น
นิดนึง <laughs> ใช่ใช่
วันสำคัญอะเนาะ หลังจากนี้เรียนจบแล้วอยากทำอะไร
ก็อาจจะอยู่ในวงการนี่แหละครับทำงานในวงการไปเรื่อยๆก่อน ก็อยากจะเต็มที่กับวงการให้มากที่สุดครับเพราะมันก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่แบบเรายังไม่ได้ทดลองหรือว่าเป็นบทที่ท้าทายที่เราอยากจะลองเล่นด้วยครับ
อ่ะขอถามเรื่องนึงคอนเสิร์ตบัตรเราโซเอาแล้ว
โซเอาไปแล้ว
อ๋อใช่ครับก็ เปิดขายตอน 11 โมงครับผมก็ประมาณเกือบ2 นาทีครับก็บัตรโซเอาแล้วครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่ครั้งแรกของเราไหมคะ
ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตละกันครับเพราะว่าในครั้งนี้เราจะ มี ไม่อยากพูดเดี๋ยว spoil ครับ
พูดมาขนาดนี้แล้ว
อ่ะก็เอาเป็นว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกละกันเพราะปกติเราก็จะจัดเป็นแค่ fan meet แต่ครั้งนี้มันจะไปออกแนวทางคอนเสิร์ตส่วนใหญ่
เห็นมีการวาดเป็นตัวการ์ตูนเลยด้วย
ใช่ครับตามธีมเลยครับเป็นอีโมจิครับผม
อันนี้ใครเป็นคนคิด
เป็นคนวาดเองครับตอนนั้นต้องให้แบบพี่ทีมงานแบบหา เขาเรียกว่าเป็นครูได้ไหมครับเป็นครูที่แบบวาด iPad เก่งๆครับผมเราก็ ต้องให้เขาสอนด้วยครับ
เห็นว่าจัดใกล้กับวันเกิดเราด้วยไหมพี่
อะไรนะครับ
ใกล้จัดคอนเสิร์ตใกล้กับวันเกิดของเรา
อ๋อใช่ครับจัดคอนเสิร์ตในวันที่6ธันวาคมครับผมเกิดวันที่4ครับ
ก็เรียกว่า
โชว์เพียบไหมคะความพิเศษ
ก็น่าจะเพียบนะครับเพราะว่าเราก็จะมี guest ที่แบบ อ่ะนั่นแหละครับ
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง มีแบบคาดถึงไหมคะ
อ่ะ เอาเป็นว่าทุกคนน่าจะรู้จักทุกคนครับ guest ที่เชิญมา
เซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าแฟนๆเห็นแบบโอ้
เซอร์ไพรส์ไหมต้องถามแฟนๆครับวันนี้
เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด
เต็มพร้อมไปถึงไหนเหรอคะเรื่องคอนเสิร์ตนี้
ก็มีคุยเรื่องเพลงเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มฝึกซ้อมแล้วครับผม
เต้นยับไหมครับ
เต้นยับไหมไม่รู้ต้องดูครับผม
มีคนพิเศษไหมคะ มีคนพิเศษไปในคอนเสิร์ตไหมคะ
พ่อกับแม่ใช่ไหมพ่อกับแม่ไปครับ
มีพิเศษกว่าพ่อกับแม่ไหมล่ะคะ คนสนิทสนิทเลย
คนสนิทสนิทก็อย่าง ใครอะครับต้องดูว่าใคร
เอาไปลุ้นไปลุ้น
ไปลุ้นแล้วกันครับ
โอเคเนาะ ค่ะขอบคุณ